พี่โตครับมีเรื่องหนึ่งที่พี่โตอยากจะถ่ายทอดมานานแล้วครับเกี่ยวกับเมืองลับแลและเมืองบังบดนะครับพี่โตอยากให้พี่โตถ่ายทอดว่ามันมีรายละเอียดอย่างไรครับตามทัศนะของพี่โตครับพี่โต
ครับผม เรื่องนี้เคยเกริ่นมาน่าจะเป็นปีแล้วกระมังครับ รายละเอียดของสองเมืองนี้ครับ มันมันจะมีบางจุดที่คล้ายกันนะ แต่ก็ไม่ได้คล้ายกันหมด เมืองลับแลเนี่ยครับ เราทุกคนก็เคยได้ยินมานานเนาะ
ครับ
ถ้าเอาโลกของความเป็นจริงคือจังหวัดอุตรดิตถ์ใช่ไหม
ครับก็ตามเรื่องเล่าที่ได้รับรู้มาครับพี่โต
อืม บางตำนานบางรายที่เขาบอกว่าเป็นเมืองที่แบบมีหญิงสาว ถือศีลแล้วก็ไม่พูดโกหก ค่อนข้างมีความสัตย์ในคำพูด
ครับ
มีศีลธรรม อันนี้ที่เขาล่ำลือกันมานานนะครับ
ครับ
อืม ส่วนที่ผมจะถ่ายทอดคือมันค่อนข้างจะเป็นปัจจตังและอจินไตยหน่อย แต่เอาตำรามาเพื่อเรียบเคียงให้คนเข้าใจง่าย เป็นจุดเชื่อมต่อกันนะครับ อันที่จริงอ่ะเมืองลับแลครับ มีทุกจังหวัดครับ มันก็ไม่แตกต่างกับมิติภพภูมิที่แบบคู่ขนานกับโลกนะครับ
ครับ
ก็จะคล้ายๆแบบเมืองบังบดเลย
ครับ
มิติภพภูมิคู่ขนานกับโลก อืม แต่สิ่งที่มันแตกต่างกัน เมืองลับแลครับ ไม่ได้มีเฉพาะผู้หญิงอย่างเดียว มีทั้งคนตัวเล็กๆ หรือมีทั้งสัตว์สิ่งมีชีวิตอะไรที่แปลกแหวกแนวไปมากมาย ที่เราไม่เคยเห็น ไม่ใช่คล้ายมนุษย์อย่างเดียวนะ
ครับ
มันมีเยอะอะครับ มันแบ่งแยกตามกรรมที่เขาซ่อนเร้นอยู่ คำว่าลับแล มันก็เหมือนไปอยู่ที่ลับๆเนาะ
ครับ
ที่ห่างจากสายตาผู้คน แล้วก็อยู่ในตามถ้ำก็มี ในเหลือบถ้ำเหลือบอะไรเงี้ย แต่คนทุกคนอาจไม่รู้ว่ามันมีแบบทางผ่านไปสู่เมืองลับแลของพวกเขาได้
ครับ
แค่จุดจุดหนึ่งใช้แบบก้าวข้ามไปเงี้ย
ครับ
แต่มันก็ต้องมีกิจมีหน้าที่นะครับ ตามถ้ำอ่ะมีจุดอย่างนี้เยอะนะครับ มันเป็นจุดเชื่อมต่อ สู่อีกภพภูมิหนึ่ง ก็มีทั้งผู้ชายผู้หญิงอยู่กันเป็นหมู่บ้านก็มี มีจำพวกสัตว์ก็มี คนตัวจิ๋วๆก็มี คนตัวใหญ่ก็มีนะครับผม คล้ายๆมนุษย์ และไม่ใช่มนุษย์ก็มีนะครับ แล้วก็ตามต้นไม้ก็มีนะไม่ใช่แค่ลูกเทวดานะ
ครับ
บางจุดในต้นไม้อะมันจะมีเมืองลับแลผ่านวาบเข้าไป
อืม
เออมันเป็นเหมือนประตูมิติ
ครับ
อืมแหล่งน้ำก็เหมือนกันก็มีหมดครับ
แหล่งน้ำนี้น่าจะเป็นแนวแนวเมืองบาดาลใช่ไหมครับเกี่ยวข้องกับพญานาคซะส่วนใหญ่เกี่ยวกับนาคเกี่ยวกับอะไรเงี้ย
ใช่ แต่มีมากกว่านั้น
ก็กลุ่มมัจฉาแล้วอะไรนี้ด้วยใช่ไหมครับพี่สัตว์ตามในวรรณคดีหรือเปล่าครับ
อืม ใช่ผมจะเล่าอย่างหนึ่งนางเงือกมีจริงนะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็สัตว์แบบกึ่งทิพย์ก็มี
ครับ
นะครับแต่ส่วนมากคนไม่เห็นนะครับเขาจะอยู่ในที่ลับกันที่ที่ห่างไกลจากสายตาผู้คนไม่ให้มนุษย์ทั่วไปเห็นได้ง่ายหรอกครับดังนั้นนะครับจุดซ่อนเร้นในโลกเรามีเยอะนะครับเมืองลับๆเมืองแลๆก็เพียบนะครับแต่มันไม่ใช่หน้าที่ของคนเราที่ต้องไปอยากรู้อยากเห็นเนาะถ้าไม่มีความเกี่ยวข้องมันก็เข้าไม่ถึงนะครับ
ครับ
คิดมากไปก็จะสติหลุดวิปลาสไปได้ปรุงแต่งอุปทานไปนะครับจิตก็จะไม่พัฒนาสติก็จะไม่อยู่กับปัจจุบันมันจะไหลไปเรื่อยนะครับมันจะหลงไปเรื่องแบบนี้มันเกินวิสัยนะครับของปุถุชนนะครับเราก็ควรอยู่ในความพอดีพอประมาณทางสายกลางอย่างที่พี่เคยเห็นนะบางจุดนะเมืองลับแลมันผ่านสถานที่สำคัญสำคัญก็มีโบราณเนี้ย
ครับ
เป็นจุดผ่านวาบเข้าไปเข้าไปมันก็เป็นเมืองหนึ่งอันนี้แค่ยกตัวอย่างอย่าเพิ่งเชื่อแล้วกันนะครับ
ครับ
บางทีอยู่หลังพระประธานก็มี
อืม
เข้าไปมันมีจุดเชื่อมเยอะครับ
ครับ
ก็อย่างที่ผมบอกถ้าใครไม่มีกิจมีหน้าที่ไม่รับรู้หรอกครับแล้วประตูจุดแบบนี้ที่เขาไว้เข้าออกอ่ะมันค่อนข้างที่จะไม่ให้คนเห็นด้วยสายตาง่ายๆอยู่ในที่ลับๆอ่ะ
ครับ
ที่คาดไม่ถึงเนี่ยแค่จุดนิดเดียวก็แต่ในทางแบบภพภูมิมันมันกว้างนะ
ครับ
อืมแต่มันถูกเคลือบไว้พรางไว้บังไว้มันก็ไม่แตกต่างกับเมืองบางบทนะครับ
ครับ
ตรงนี้มันคล้ายกับเมืองบางบทเลยนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างกันมันจะอยู่ในที่แบบห่างไกลผู้คนจุดจุดซ่อนเร้นอ่ะ
ครับ
อืมที่ลับตา แล้วก็เข้าถึงยาก อืม เราเคยคิดไหมเวลาเดินทางไปไหนอะหรือแถวบ้านเราผ่านจุดต่างๆบางทีบางจุดน่ะมันอยู่ใกล้เราแท้ๆเรายังไม่เคยเห็นเคยผ่าน
อ๋อครับ
เออเพราะเราโฟกัสไปที่เราเคยเห็นประจำเนาะ
ครับ
มันจะมีบางจุดที่แบบลับตาซ่อนเร้นอ้าวตรงนี้มันมีด้วยเหรอเฮ้ยเราอยู่นี่ทำไมไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
อ๋อครับ ครับ
เมืองลับแลมันจะอยู่แบบนี้
อ๋อ
อืมมันจะต่างจากเมืองบางบทเมืองบางบทมันจะค่อนข้างที่จะเกี่ยวกับพระเวทเกี่ยวกับอาคม
ครับ
อ่ามันกับพรางไว้อืม
อันนี้ถ้าเมืองลับแลนี่มันเป็นแบบอันนี้ตามความเข้าใจผมนะครับที่เมืองลับแลจะเป็นลักษณะของเหมือนเมืองเมืองหนึ่งที่มีดวงจิตดวงวิญญาณอยู่ในนั้นเหมือนเขาดำเนินชีวิตของเขาไปเหมือนเป็นเมืองของเขาใช่ไหมครับ
อืม
เมืองบังบดนี้อาจก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันเหมือนจะโดนเหมือนต้องคำสาปด้วยด้วยไหมครับพี่โต
ก็มีเกี่ยวข้องอืม
หรือว่าแบบคำว่าบังบดนี้เหมือนตั้งใจที่จะปิดบังไม่ให้ใครรู้
ใช่
ครับเมืองลับแลนี่อาจจะแบบเหมือนถ้าไม่สังเกตก็มองไม่เห็นหรืออะไรประมาณนี้
ถูกต้องอืมก็ประมาณนั้น
ครับ
แล้วเมืองบางบทอ่ะมันจะเกี่ยวกับมิติคู่ขนานกับโลกเราด้วย
ครับ
ซึ่งมันก็คล้ายเมืองลับแลละ
อืม
เออคือมันจะไม่แตกต่างกันมากครับแต่ถ้ารายละเอียดเจาะจงจริงมันมีความแตกต่างกันและมันเป็นภพภูมิมิติเหมือนกันนะครับบางตำราจะบอกว่าเมืองลับแลกับเมืองบางบทอ่ะเป็นชื่อเรียกคนละอย่างกันเท่านั้นแต่ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ
ครับ
แล้วอย่างที่น้องพูดอ่ะเมืองบางบทมันก็สามารถที่จะมีคำสาปคำอะไรอาถรรพ์อะไรด้วยในตัวด้วยเสมอ
ครับ
แต่บางทีมันก็เป็นภพภูมิมากมายของเขาแยกจำพวกสัตว์จริตกรรมไปแล้วก็มีศีลธรรมสูงกว่ามนุษย์ก็มี
อืม
หรือสร้างด้วยอำนาจอาคมกำกับไว้ปิดบังไว้เงี้ย
ครับ
อ่าไว้เป็นส่วนตัวแล้วก็ผู้คนจิตวิญญาณนั้นก็มีกรรมติดข้องกับพันธสัญญาตรงนั้นด้วยนะมันเลยออกมาไม่ได้
อ๋ออันนี้อันนี้มันจะไปเกี่ยวข้องกับอ่าอารยธรรมโบราณด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
ที่แบบจะโดนแบบเหมือนปิดตรงนั้นไม่ให้เหมือนใครเข้าถึงได้ในทางจิตวิญญาณได้เลยใช่ไหมครับพี่โต
อืม
เหมือนให้ดวงจิตวิญญาณนั้นเขาอยู่ตรงนั้นเพื่อที่จะให้เขาเหมือนใช้กรรมหรือว่าทำหน้าที่ในการดูแลรักษาอะไรของเขาไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเมืองบางบทก็อยู่ทุกที่ได้หมด ตามป่าตามเขาตามถ้ำหรือไม่ก็เป็นโบราณสถาน
ครับ
วัดวาอารามเก่าๆมีทางผ่านได้เช่นกันเหมือนกับเมืองลับแลครับแต่สิ่งที่ต่างกันคือเมืองลับแลมันจะอยู่ในที่ลับตาคน
อืม
อ่ามันจะเป็นจุดเข้าออกที่คนไม่ค่อยเห็น
ครับ
บางทีคนผ่านไปผ่านมาไม่รู้ว่ามันมีรหัสมีจุดตรงนี้เข้าไปไง
ครับ
เออมันเฉพาะคนมีหน้าที่
ครับ
ของพวกเขาจริงๆแต่ถ้าเป็นเมืองบางบทมันจะสร้างผ่านแล้วก็มีกฎเกณฑ์อะไรบางอย่างมากำกับเช่นบุคคลที่มีอาคมเนี้ย
ครับ
ในอดีตเนี้ยปิดบังไว้สถานที่ตรงนี้ไว้ไม่ให้เห็นเนี้ยมนต์บังตาเนี้ย
ครับ
เออแบบนี้ก็เข้าข่ายเมืองบางบทได้เหมือนกัน
อืม ครับ
แต่มันก็มีมากที่เป็นภพภูมิมิติคู่ขนานของโลกเลยตรงนี้ก็เยอะ
ครับ
นะครับไม่ใช่เกี่ยวกับอาคมต้องจำแนกออกไปนะมันค่อนข้างละเอียด
ครับ
ถ้าผมจะถ่ายทอดลึกๆมันค่อนข้างยาวและนานนะครับ
คือมันมีด้วยหลายเหตุผลใช่ไหมครับ
ใช่
บางทีเมืองบังบดนี้เหมือนถูกอาคมปิดกั้นเพื่อกักขัง
อืม
หรือผนึกหรืออะไรสักอย่างใช่ไหมครับพี่โต
ใช่
กับอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเหมือนให้ดวงจิตวิญญาณนั้นได้ดูแลรักษาโบราณสถานนั้นใช่ไหมครับ
ใช่
ไม่ให้ไปใครเข้าไปรบกวนหรือว่าอะไรหรือว่าอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าให้ดวงจิตวิญญาณนั้นเหมือนบำเพ็ญบารมีไป
อืม ถูกต้อง
ใช่ไหม ด้วยหลายเหตุผล
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นที่อยู่ของเขาภพภูมิของเขาเลย
อ๋อ ครับ
อืมคือเราเหมารวมไม่ได้นะ
ครับ
มันต้องแยกออกตามกรรมของสัตว์
ครับ
พอเข้าใจนะว่าเมืองลับแลกับเมืองบางบทเหมือนและแตกต่างกันตรงไหนบ้าง
ครับ อันนี้มีเรื่องที่พี่โตถ่ายทอดไปเมื่อคลิปก่อนๆนะครับ เรื่อง เอ่อ แอตแลนติสนะครับพี่โต
อืม
อันนี้จัดอยู่ในเมืองลับแลหรือเมืองบางบทเนี่ยครับ
บางบท
บางบทใช่ไหมครับ เพราะว่าเหมือนเขาปิดกั้นใช่ไหมครับไม่ให้บางทีนักสำรวจก็พยายามหาแต่ก็หาไม่เจอใช่ไหม
อืม ใช่แต่มันก็จะคาบเกี่ยวเมืองลับแลด้วย
อ๋อ ครับ
เออคือมันไม่ได้พูดได้เต็มปากไง
ครับ
ว่าเป็นเมืองบางบทอย่าลืมนะคำว่าลับแลมันอยู่ในที่ลับอยู่ในที่ห่างไกลผู้คนจิตวิญญาณอะไรต่างๆที่เข้าไม่ถึง
ครับ
มันก็เข้าข่ายเมืองลับแลด้วยในตัวถูกไหม
ครับ บางทีมันมิตินั้นก็คาบเกี่ยวทั้งสอง
ใช่ถูกต้อง
ครับ
เออเราต้องมองทีละประเด็นนะครับแบบแยบคายหน่อย
ครับ
นะครับผมเออบางจุดมันคาบเกี่ยวกันแต่บางจุดมันแยกออกกันโดยสิ้นเชิงก็มี
ครับ
แต่โดยรวม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเนี้ยมันคาบเกี่ยวกัน
อืม
ระหว่างสองเมืองนี้นะครับ
ครับ
อืมผมยกตัวอย่างเมืองบางบทนะอย่างเขาพนมรุ้งก็มี
อืม
แล้วก็เขาสวายก็มีที่สุรินทร์เนี้ย
ครับ
อืมเอาเป็นว่ามีทุกจังหวัดแล้วกัน
ครับ
ที่ผมเคยผ่านมานะครับผมต่างประเทศก็มีมีเยอะเลยนะครับไม่มีจังหวัดไหนไม่มีผมกล้าพูดอย่างนี้เลยแต่แต่มันไม่ใช่หน้าที่ของคนทั่วไป ที่เกี่ยวข้องที่มีงานมีกิจต้องทำครับมันเลยไม่ต้องมายุ่งตรงนี้มันไม่ใช่หน้าที่นะครับมันก็เหมือนเส้นคู่ขนานอ่ะ
ครับ
เราทำหน้าที่เขาก็ทำหน้าที่อย่างเงี้ย
ครับ
เออบางทีเขาเห็นเราแต่ถ้าเรามีเซนส์มีญาณมีตาทิพย์ไม่มโนนะ
ครับ
เราก็อาจจะเห็นเขาเหมือนกัน
บางทีเหมือนเป็นคลื่นที่ตรงกันใช่ไหมครับ
ใช่มันจะลิงก์เข้ามา
ที่แบบเห็นกัน บางทีเหมือน เหมือนเห็นคนอีกฟากหนึ่ง อย่างเงี้ย มัน เฮ้ย แต่มันก็ไม่ได้แบบเหมือนเขาไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไร แค่เห็นเขาใช้ชีวิตอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
เขาก็ดำเนินชีวิตของเขาไป
บางทีกาลเวลามันผ่านมาใช่ไหมบางทีเห็นพวกเขาออกมาเดินก็มีเข้าออกก็มี
ครับ
อาจจะให้เห็นในความฝันหรือความเป็นจริง
ครับ
อืมเขาทำอย่างนี้บ่อยนะครับแต่ไม่ใช่เห็นได้ทุกคนนะ
ครับ
อยุธยานี่ก็เยอะเมืองบางบท
อืม ครับ อันนี้อันนี้ผมเคยเห็นเรื่องเล่า
นะครับ
ได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับว่า เหมือนมีพระที่ปฏิบัติดี อย่างเงี้ยครับ ปฏิบัติชอบ แล้วก็เหมือนที่อยู่ในเขตป่าเขา เงี้ยครับพี่โต
อืม
แล้วก็จะมีคนมาทำบุญกับท่าน เงี้ยครับ อาจจะเป็นชาวเมืองลับแลหรือเมืองบังบดเข้ามาใช่ไหมครับ
อืม
แฝงตัวเข้ามา เงี้ยครับ แต่พอ
ใช่
แต่พอเหมือนคนมนุษย์ปกตินี้พยายามหาคนคนนี้ที่เคยเจอ แต่ก็กลับไม่เจอแล้ว เงี้ย
ใช่
ก็คือเหมือนเขาอยากมา เขาก็เหมือนข้ามมาได้ใช่ไหม
ถูกต้อง
ด้วยเขามี เขาเรียกว่าอะไรอะครับ เหมือนมีบุญญาฤทธิ์ของเขาหรือเปล่าครับ
อืม
จัดว่าเป็นกายทิพย์ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
ครับ
อืมแล้วอย่างพระท่านต้องศีลบริสุทธิ์ด้วย
อ๋อ ครับ
ท่านก็ทรงอภิญญาด้วยอย่างเงี้ย
ครับ
มันถึงจะเป็นจุดเชื่อมต่อพวกเขาได้
อ๋อ ครับ
เออเมื่อเขาออกมาท่านก็รู้ไม่เห็นกายทิพย์ก็เห็นมันกายหยาบเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
อ่าอย่างเงี้ยจะปรากฏได้หลายรูปแบบ
ครับ
บางทีก็มาเป็นงูเป็นพญานาคเป็นเสือสมิง
ครับ
โอ้ยสัตว์ดึกดำบรรพ์หรือสัตว์เหมือนเหมือนสัตว์ในป่าหิมพานต์นี้ก็
ครับ
มีจริงเยอะนะครับ
อืม
อืม
บางทีเขาแปลงกายเป็นนกเป็นอะไรมาเกาะกิ่งฟังธรรมได้ด้วย อย่างงี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่
เขาก็แปลงเป็นสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยมาใกล้ ๆ ใช่ไหม
ถูกต้องเออสามารถแปลงกายมาได้สารพัดนะ
ครับ
บางทีเราคิดว่าแบบเขาเป็นสัตว์เดรัจฉานเอาที่จริงเขาเป็นเทวดาท่านหนึ่งองค์หนึ่งเลยก็มี
ครับ
คุณธรรมสูงกว่ามนุษย์เนี่ย
ครับ
เผลอๆไปเอาหนังสติ๊กยิงเอาปืนยิง
อืม
กำหนักไม่รู้ตัวนะครับ
ครับ
เนี่ยมองข้ามอะไรเพียงเล็กน้อยนะอ่าคุณอาจจะสร้างกรรมหนักได้นะครับเอาไว้ว่าสรุปอย่างนี้นะครับเมืองบางบทมีทุกที่ที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้สวนตรงนี้เป็นสวนสมเด็จในอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับตรงนี้ก็มีเมืองบางบท
อืม ครับ
คือมันซ้อนกับโลกเราเลย แค่แบ่งพื้นที่ ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกันเท่านั้นแหละ
ครับ
แต่สิ่งที่ผมถ่ายทอดเนี่ย พวกเขาได้ยินเยอะ พวกเขาฟังอยู่นะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นภพภูมินาค หรือ รุกขเทวดา อากาศเทวดา เจ้าที่ หรือสัมภเวสีเหล่านี้ก็ ก็ได้ยินได้ฟังก็ร่วมอนุโมทนา
ครับ
ตรงนี้ก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ พิจารณาแล้วละวางเอาข้อดีไปใช้ก็พอ ผมมีเจตนาอุบายที่หวังดีและบริสุทธิ์ไม่ได้มายึดติดกับสิ่งตรงนี้ ในสิ่งที่รู้เห็นอะไรนะครับ แค่พูดให้ฟังไม่ได้มายกตนนะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นเมืองลับแลมันจะอยู่ที่ลับตา
อืม
ห่างไกลเข้าถึงยากหน่อย
ครับ
หรือเป็นจุดที่บังสายตาเรา
ครับ
จากปกติที่เราผ่านใช้ชีวิตประจำวัน อืม บางทีเป็นคนในพื้นที่ ตั้งแต่เกิด เอ้า แต่วันหนึ่งเราไม่เคยรู้เลยว่ามันมีจุดตรงนี้
ครับ
ไอ้นี่ถือว่าแบบที่ลับแลไหมล่ะ
ครับ อันนี้ประสบการณ์ผมก็เคยเจอครับ เหมือนผมเป็นคนชอบขับรถตระเวนดูนู่นดูนี่อะครับพี่โต
อืม
สำรวจเส้นทาง แต่บางเส้นทาง เอ๊ะ ตรงนี้เราก็ผ่านบ่อยแต่ไม่เคยเข้าสักที ผมก็เลยเข้าไป เออ มัน เออ มันเห็นอะไรที่มันแตกต่างจาก มันเหมือนไม่ใช่อยู่ในจังหวัดเนี้ย มันเหมือนเป็นบรรยากาศของจังหวัดอื่นน่ะ
อืม
หรือว่าแบบภูมิประเทศอื่นเงี้ยครับพี่โต
ใช่
มันก็เพิ่งได้เห็นแค่ตอนนั้นเงี้ยครับ
อ่า บางทีมันเป็นสัญญา
ครับ
ความจำหรือการเปิดโลกทัศน์ใหม่
ครับ
คือบางจุดมันอาจจะคุ้นเคยกับที่ต่างๆ จังหวัดอื่นใช่ไหมเฮ้ยทำไมมาที่ตรงนี้มันเหมือนกันจัง
ครับ อืม ครับ
เออ
อ๋อ ครับ
แต่บางทีบางอย่างมันก็ มันบอกไม่ได้เนาะ
ครับ
มันเป็นสิ่งที่จิตเราสัมผัสรับรู้น่าจะมีจุดเชื่อมอะไรไปอีกฝั่งหนึ่ง หรือไปที่ต่างๆได้
ครับ
ถ้ามันมันคล้ายกันจังว่ามัน
อันนี้มันเข้าเรื่องเดจาวูใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้พี่ก็เคยถ่ายทอดไปแล้ว แสดงว่ามันเป็นมิติซ้อนเส้นขนานควบคู่กันด้วยใช่ไหมครับ
อืม แต่ส่วนมากเมืองลับแลก็จะอยู่ ไม่ค่อยอยู่ในเมืองเท่าไหร่นะครับ
ครับ
มันจะมีบางจุดที่อยู่ในเมืองนะครับ
อืม
ซ่อนเร้นอยู่นะครับ ตรงนี้มันไม่ค่อยห่างไกล
ก็ ครับ
แต่มันจะห่างไกลคนเข้าไม่ถึงมากกว่า
อ๋อ คือที่ตรงเนี้ยมีอยู่ก่อนแล้วนะครับเมืองเพิ่งขยายเข้ามาครับ
<laughs> ใช่ อืม แต่สิ่งที่ผมบอกคือมันจะมีบางที่ที่อาศัยอยู่ในเมือง แต่มันลับหูลับตาคนคนเข้าไม่ค่อยถึงอะมองข้ามอะว่างั้นอะ
ครับ
เออ เวลาเข้าไปมันจะเข้าไปอีกจุดหนึ่ง อืมบางทีมันจะเป็นอย่างนี้ครับ
ครับ
มันจะเป็นประตูหนึ่งประตูสองแล้วก็เข้าสู่ประตูสาม
ครับ
อ่าอย่างเงี้ย มันต้องเข้าไปเรื่อยๆ <laughs> หมายถึงว่าไม่สามารถเข้าประตูสามได้เลย
ครับ
เออเพราะว่าเขาสแกน อืม แต่เขาวางประตูวางจุดลับแลไว้ในตัวเมืองหรือในเขตใดเขตหนึ่งไว้
ครับ
อ่าเป็นจุดลับๆที่คนไม่ค่อยรู้แล้วก็เวลาคนสัมผัสคนรับรู้ได้ต่อไปมันก็จะเข้าสู่จุดที่สองอืมแล้วก็สามแต่บางคนเข้ามาสามเลยก็มีอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
อืม
มันมีกรณีที่เป็นเรื่องเล่าที่ว่าคนเอามาเล่าประสบการณ์กันนะครับพี่โตเหมือนเหมือนขับรถออกนอกเส้นทางจากที่เส้นทางปกติ
อืม
เหมือน จี พี เอส มันนำไปเนี่ยครับพี่โตแบบเลาะออกไปข้างนอกจากเส้นทางหลักเหมือนเขาเข้าไปแล้วเหมือนหาทางออกไม่ได้เนี่ยครับ
อืม
หลงมันมีประสบการณ์ที่เคยเล่ามาครับ
อืม
อันนี้เหมือนอาจจะเข้าไปจิตใจที่มันไม่บริสุทธิ์ด้วยหรือเปล่าครับอาจจะโดนดวงจิตดวงวิญญาณเขาเขาแกล้งหรือว่าเขาทำโทษหรือเปล่าครับ
มันไม่เชิงนะ
ไม่เชิง
มันเป็นกรรมของเราด้วย
กรรมอ๋อที่ต้องไปตรงนั้น
เออ ใช่เพราะว่าเราเคยทำในอดีตไง
ครับ
มันก็ทำให้หลงทางหลงอะไรได้เงี้ย
ครับ
ถ้าเอาความเป็นจริงในทางโลกเนาะมันก็เราไม่ชำนาญทางเนาะ
ครับใช่ครับ
แต่มันมีผลด้านกรรมในตัวเสมอ
อืม ครับ
บางทีไปวนไปหลงอะไรเงี้ยทั้งที่ปักหมุดทั้งที่จะไปเออถูกนะเอ้าทำไมเราเข้ามาป่านี้ทำไมเราเข้ามาจุดนี้เพราะว่ามันเวียนกรรมสัญญาที่เราเคยทำหรือมีจิตวิญญาณในเมืองบางบทเมืองลับแลหรือภพภูมิต่างๆดลให้เราเข้าไป
ครับ อ๋อ ครับ อ๋อ
อืม
ครับ
ให้เราไปเจอสถานที่ที่หนึ่งให้เราระลึกสัญญา
ครับ
เข้ามาสู่จิตใจเฮ้ยที่นี้มันคุ้นจังวะ
อ๋อ
เขาพยายามให้เราจำได้และลึกได้
ครับ
เออแล้วบางทีก็เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ไหว้เออทำบุญทำอะไรอธิษฐานแผ่เมตตาอย่างเงี้ยเห็นไหมบางทีมันก็แล้วมันก็อาจจะขอขมาขออโหสิกรรมปลดล็อกกันได้
ครับ อ๋อก็จะได้เจอทางออกนี่ใช่ไหมครับ
ปรับ ใช่
เป็นลักษณะของไปไปเหมือนไปใช้กรรมใช่ไหมครับพี่โต
อืม อืมแล้วก็ปรับภพภูมิเคลียร์กันในตัว
ครับ
อืมแต่บางท่านมีคุณธรรมแต่ละระดับนะ
ครับ
อืมเขาก็ดลให้ไป
อืม
เพื่อช่วยอะไรหน่อย
ครับ
อืมมันเกี่ยวเนื่องทั้งบุญทั้งกรรม
ครับ
อืมเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกที่หลงไปทางนู้นอ่ะ
ครับพี่
อ่าให้เราวนหากว่าจะเจอเนี่ยอันนี้มันเกี่ยวกับมันเกี่ยวกับกรรมทั้งนั้นนะครับ
อือฮึ ครับ
กรรมดีกรรมไม่ดีอ่ะแต่เราก็ต้องมีสติอยู่ในปัจจุบันทางสายกลางเราคิดดีทำดีเป็นหลักก็พอ
ครับ
เอออะไรที่มันอดีตแล้วมันแก้ไขไม่ได้แล้วนะครับอืมแล้วก็เจริญพรหมวิหารสี่แผ่เมตตาให้พวกเขาได้สร้างกุศลบุญบารมีให้ตัวเรานะครับแล้วก็อย่าสำคัญตนนะ
อืม
มันจะปฏิบัติไม่พัฒนา
ครับ
ถ้าพูดไปอ่ะครับเห็นไหมยาว
ยาว
อันนี้ผมยังไม่จบนะยังไม่ถึงหนึ่งส่วนเลย
ครับ
นะครับยี่สิบสามสิบนาทีแล้วมั้ง
ครับ
เรื่องเมืองลับแลและเรื่องเมืองบังบดทุกท่านก็พอเข้าใจนะครับ ว่าลักษณะโดยรวมเป็นเช่นไรนะครับผม หวังว่า อี พี นี้จะมี ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม พิจารณาแล้วก็ ละวางลงนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ